สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive วันนี้ฉันมาเล่นน้องนิพานะคะ หลังจากเกมอัปเดตมาเมื่อวาน รู้สึกว่าหลายๆคนก็แบบว่าบ่นกันละนาวเลยจ้า ทุกวันนี้เซอร์มันก็จุกยาก คือที่เล่นมันไม่ค่อยมี แล้วดันมาแบบว่าติด cooldown ของท่อของหลุมที่กระโดดอีก มันก็เลยแบบว่าหลายๆคนก็ร้องกันละนาวเลยจ้ะ มันเล่นยากไง วันนี้ฉันมาเล่นน้องนิพากับ perk ที่เอามานั่นก็คือนักล่าสมบัตินะคะ ตอนแรกฉันว่าจะเอามาสวดมันดูทรงไม่ work แล้ว เกมนี้มันต้องมีของไม่งั้นก็เล่นไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องรีบหาของ อยากให้เขาปรับไอ้เนี่ยกล้องยูริกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ อย่างน้อยก็ยังมีเซอร์ที่เป็นตัวโกงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ฉันดูในเพจนะ น้องๆเขาก็มาเล่าให้ฟังด้วยบอกว่าเนี่ยมีเหล่าบรรดาที่เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ดังๆอ่ะเขาจัดเซต perk อ่ะที่แบบว่า perk จู perk อะไรที่เอามาเล่น แต่ฉันมองว่ามันไม่โอเคนะ เพราะว่า perk ที่เขาจัดมาน่ะส่วนมากอ่ะมันเป็น perk ที่แบบว่า เขาคุย Discord กันน่ะ คุย Discord มันก็ได้เปรียบอยู่แล้ว ฉันวิ่งมาไกลมากตอนเนี้ย perk ที่จัดมาแต่เขาไม่มองเลยว่าเฮ้ยฮัลโหล อันนั้นคือ perk ที่เขาเล่นก็จริงแต่เขาคุยสี่นะ คอสี่นะ พวกเธอควรนึกถึงคนที่เขากดโซโล่ด้วย ตรงนี้ผูกไม่ได้หรอ โอเค แต่มันดีอย่างหนึ่งตรงนี้แหละ ตรงที่ stamina ไม่มีเนี่ยแหละ เราวิ่งได้ยาวๆเลย ยังไม่มีใครเซตพิธีเลย ถ้าลงข้างล่างจะตุยไหมมะ โอเคได้2พิธีแล้ว เราจะหาของอย่างเดียวนะ เพราะว่านิพาจะอยู่ได้ก็ เอ้ยไม่ใช่ทีมจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีของ มีเยอะๆเลย ยิ่งของเยอะยิ่งดี ถ้าเอากล้องยูริกลับมาจะดีมากเลย จะทำให้เกมน่าเล่นแล้วคนก็จะเล่นยูริกัน แต่บางทีอ่ะผีที่เขาเก่งๆที่เขาชำนาญจริงๆนะเขาสามารถฟังเสียงแฟลชได้นะ เวลาที่แบบว่าเซอร์เขายิงแฟลชอย่างเงี้ยบางคนตามเสียงแฟลชเป็น ถูกไม่ได้ โอเคได้หนึ่งพิธีละ อย่างตอนนี้ฉันกดโซโล่มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยดูทีมดูผีดูอะไรหลายๆอย่าง ลืมไปนี่พามี skill นี่ว่า ลืมตรงนี้ไปเลย ลืมว่าออฟเอ้ยนิพามี skill อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราสวดต่อ หรือฉันลืมไปว่าผีมันทุบพิธีได้แต่ว่าพิธีข้างล่างควรสวดก่อน ผีมา หายละเป็นชั้นเฉยเลยตีของตก
ไปไกลเลยนะ
หีบอีกอันนึงอยู่ไหนนะหีบสีทอง พยายามอย่าฉันว่านะพยายามอย่าโดดท่อเล่นนะถ้าเกิด กระโดดท่อเล่นน่ะกระโดดรูไม่ใช่กระโดดท่อสิกระโดดรูอ่ะถ้าเกิดว่ากระโดดรูแล้วเพื่อนมาจุกอย่างเงี้ยซวยเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโส เจ็บด้วย
อีนี่กระโดดรูเล่นค่ะล่าสุดเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ แต่ออร่ารูสวยนะสีม่วง รอบนี้ยาออกบ่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปปักพิธีตรงนั้นเพราะฉันเห็นแล้วล่ะ ข้างบนมีอีกหนึ่งพิธี โอเค ดูออร่าผี 38 เมตร ตอนนี้เรามีสต็อกยาตั้ง2โดส น่าจะได้เปรียบนะ ไม่ใช่น่าจะละ ได้เปรียบเลย เอามิวมิวโดนละ มีคนตายแล้วอ่ะ เจอยาอีกแล้ว โอ้ยยาออกรัวจังรอบเนี้ย มิวมิว โอเค
อย่าหนีนะ
เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนสวดก่อน
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตโหติตัสสันจินตาจะสัม
อยู่ข้างล่าง โอเค
ปัจจุปันนาปัญจพุทธาเสตินะโมสุขโตจะอนาคตานัมมัมยังสัพเพเทวายคาเปตาภูตาปริตาภโตคตา
สัญลักษณ์ของ skill ติดตัวนิพาคืออะไรฉันงงมากเลยคือ
อคเน ตาชนะ
มันสามารถกดได้ไอ้นี่หรอตรงเนี้ยที่หมายถึงเลข2 เนี่ยมันคืออะไร
สาเมสเพโตธรรม สา ปิยังขัง
มันกดได้อีก 2ครั้งหรอ
โตเอเหสเนโทสเนธาสเนหา
ผีมา
นะเมโหจะสพเพชนะมาเร
จีนหลบไปก่อน
ถอยค่ะ ช่วยฉันช่วย มันติดสถานะเช็ดไอ้นี่อีก ประคำสอง ติดสถานะเช็ดอาวุธอีกฉันงงมากคือเซอร์เช็ดอาวุธตัดภาพไปที่ผีพายนะ ตัดภาพไปที่ผีพายนะคะผีพายไม่มีเช็ดค่ะงงมาก คำหนึ่ง นิวมิวระวัง ไม่โดน หยิบน้ำมนต์คนหนึ่งค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผีจะขิดนะน่ะ มิวมิวออกมาสิอีมิวมิว น่าจะใกล้ขิดแล้วนะ โอ้ยไม่โดนเสียดายจัง ตรงนี้มียาตรงนี้มียา เอ้าพี่กระโดดรู ไป ประตูมัน99ได้หรือยังอะ ไม่ได้ ฉันนึกว่าแก้แล้วเขายังไม่แก้อีกหรอไม่มีใครร้องเรียนเลยหรองง ทุกคนต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะคะ เราจะได้แบบว่ามีประตูดีๆใช้ เดี๋ยวฉันจะเอาประคำไปให้ออฟ ปล่อยฉันจะเปิดเอง ไป เสียงอยู่ไหน อ้าวตายแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดในเรื่องของจุกอะไรเงี้ย พยายามไปหาของดีที่สุด ไปหาของกับสวด เล่นนิพานี่แหละมองเห็นผีได้เปรียบ เดี๋ยวนี้ผีไม่ค่อยไล่นิพาแล้วนะ ผีชอบไปไล่มิวมิว